สวัสดีครับ เรามาอยู่กับเจ้ารถตักครับ จะไปไสนี่
มานี่เลย
อ๋อ
มาปั่นหัวกาแฟ
มาปาดหัวกันเท่
แม่ก็บอก
อ๋อ
ว่ารถหกล้อมันอยู่บ่
หกล้อ
แต่ผมดินไปให้จักสามเที่ยวนี่นะอยู่บ้าน
อยู่ มันบ่มีดินแล้ว
ทีนี้ดินนี่แหละ
มันออกได้บ่
โอ้ย
อ๋อ
แล้วดินเจ้าของเป็นลูกบ้านเจ้าของสันไหน
ถ้า บ่มันดินมันแฉะออกบ่ได้ดอก
ที่ให้ ตั้งเที่ยวก่อน ให้จอดหันละแล้วสิตักไป
อ๋อได้ มีอยู่
ว่าแรงไปตามเอา
เดี๋ยวหกล้อมา โอเค โอ้รถตักรุ่นใดวะ ลากออกบ่ <laughs> เดี๋ยวจะทำการลากออกครับ รุ่นคุณปู่ รถตัก โมดิฟายโดย พี่ไทยของเราครับ
โอ้มันคือแนวนี้แล้วเนาะ
ไปว่าได้จะไปทางไหนนี่
มันคือให้นี่ละมันไปออกก็ออกมาทั้งนี้
อ๋อ
ออกแล้วออกมาไหม ไปเป็นการติดตรงนั้นนี้
โอ้ยออกไม่ได้หรอกแฉะ ไป ลากไปลากไป เออได้เฉยอ่ะเฮ้ยโอ้ รถตักรุ่นใดวะ <laughs> เอ้ยโซ่หลุดโซ่หลุดโซ่หลุด
ไปจะ
มาทางไหนวะ เออไปได้ไหมเออเกือบได้อ่ะ ไปไปไป <laughs> โอ้ย เกือบแล้วครับ ถอยก็ไม่ได้มาทีนี้ อึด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  ถอยไม่ได้ไปไม่ได้ เอ้ยได้แล้ว โอ้แน่นอนแต่ว่า ตกสระนะลูกพี่ เดินหน้าครับ เอ๊ะอันนี้มันสองเพลาเลยดิ ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ เละหมดแล้วครับ เอ๊บเอ๊บไปไป เอาดันตูดดันตูด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดันตูดไปเลย เดี๋ยวรถไถดันตูดเอา ช่วยกันครับสองแรงครับ ได้แน่นอนทีเนี้ย ไป <laughs> เออ โอ้ เอ้ยเอ้ยตก โอ้โห นาทีระทึกครับ <laughs> อ้าว ลุยครับสู้ไป ได้ปะ ไม่ได้ครับไม่ได้ คัน34แรงนี่ลาก แกไม่ยอมแพ้ครับ โอ้ฝั่งนี้ก็ตก ไม่ไหวแล้วจะกลับคืนครับ โอ้อะไรตกวะ ไป ไม่ได้ครับ ดันตูดดันตูด ยังตกเนี่ย <laughs> เล่นโค้นเล่นโค้น เอาลากถอยมา เดี๋ยวจะทำการลาก เครื่องน่าจะ เกือบไปแล้วครับ ต่อหายใจออกพืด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 เลย ไปลากไปลากไป เฮ้ยเอ็กเอ็กระวัง ได้แล้วนะ วางก่อนครับ <laughs> ตั้งลำได้แล้วครับ นะจะไปยังไงต่อ ไปได้ปะล่ะ <laughs> ได้ ไม่รู้เขาไปทางไหนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ